สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบคุณพระเจ้านะครับมีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับพระคัมภีร์วันนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่24ข้อ 45ถึง51นะครับมัทธิวบทที่24 45ถึง51 <coughs> เป็นเรื่องราวที่พระเยซูได้ เปิดเผยความจริงให้กับเราเกี่ยวกับการที่เราเป็นคนของพระองค์เป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นะครับเป็นทาสของพระองค์ด้วยนะครับ นะพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้ มัทธิว24 45ถึง51บอกว่า ใครเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ และฉลาดที่นายตั้งไว้เหนือบ่าวอื่นๆเพื่อแจกอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขาทำอย่างนั้น บ่าวคนนั้นก็เป็นสุข เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะตั้งเขาไว้ให้ดูแลทรัพย์สิ่งของทั้งหมดของท่าน แต่ถ้าบ่าวชั่ว นั้นคิดในใจของเขาว่านายของข้ามาช้า และเริ่มต้นโบยตีเพื่อนบ่าวและกินดื่มอยู่กับพวกขี้เมา นายของบ่าวคนนั้นจะมาในวันที่เขาไม่คิด ในโมงที่ไม่รู้และจะลงโทษเขาอย่างหนัก และจะขับไล่ให้ไปอยู่ในที่ของพวกคนหน้าซื่อใจคด ซึ่งที่นั่นจะมีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับ นะพระคัมภีร์ตอนนี้นะเป็นตอนที่อยากจะหนุนใจเราด้วยแล้วก็เตือนเราด้วยนะครับเพื่อจะให้เราเตรียม ชีวิตของเรา ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาก่อนที่เราจะไปพบกับพระองค์เนี่ยนะครับพระองค์ได้ให้ความจริง ของการที่เราเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์หรือเป็นคนงานของพระองค์เหมือนที่อาจารย์เปาโลพูดใน1โครินธ์บทที่4ข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2บอกว่า ให้เราทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระเยซูคริสต์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแล้วก็พระเยซูก็ให้ภาพของการเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อนะครับที่ซื่อสัตย์และก็ฉลาด นะที่พระองค์ตั้งเอาไว้นะเหนือบ่าวคนอื่นๆเพื่อแจกอาหารตามเวลาอันนี้หมายความว่าพระองค์เป็นคนเลือกว่าใครทำหน้าที่อะไรพระองค์ทรงแต่งตั้งให้แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อันนั้น นะบ่าวคนนี้เนี่ยที่พระเยซูยกขึ้นมาเนี่ยเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อและก็ฉลาดแล้วก็เขาเก่งนะครับแล้วเขาก็ได้ถูกตั้งเอาไว้เหนือบ่าวคนอื่นๆเพราะว่าเขามีชีวิตที่สัตย์ซื่อและก็ฉลาด นะหน้าที่ของเขาคือแจกอาหารตามเวลา แล้วก็ เมื่อเขากละพระองค์ก็ตั้งอะไรนะเจ้านายคนนี้นะก็ตั้งบ่าวคนนี้ไว้เสร็จแล้วก็ถ้าบ่าวคนนี้ทำอย่างเต็มที่นะครับทำอย่างสัตย์ซื่อทำอย่างฉลาดแล้วเจ้านายมาพบว่าเขาเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นบ่าวคนนี้ก็จะเป็นสุข เพราะว่าอะไรนายจะตั้งให้เขาดูแลทรัพย์สินของทั้งหมดของท่านก็หมายว่าเป็นพ่อบ้านสมัยก่อนเนี่ยเป็นผู้จัดการบ้านหรือเป็นพ่อบ้านเนี่ยก็จะดูแลทรัพย์สินของเจ้านายดูแลคนงานนะเป็นผู้บริหารในบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยพระเยซูก็หวังใจว่าเราเนี่ยนะครับ ต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อและคนที่ฉลาดเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่สัตย์ซื่อและฉลาดเป็นคริสเตียนที่ฉลาด เนี่ยพระเจ้าจะใช้ความสามารถพระองค์ประทานความสามารถให้กับเราของประทานพระเจ้าให้เราเลือกที่จะสัตย์ซื่อแล้วก็รับใช้ด้วยการใช้ดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นการรับใช้พระเจ้าด้วยสติปัญญา นะครับ ด้วยความตั้งใจที่ฉลาดนะครับ แล้วก็ มีหน้าที่คือสำหรับในนี้ก็คือแจกจ่ายอาหารนะครับแต่สำหรับเราเนี่ยก็มีหน้าที่ตามที่พระเจ้าทรงให้เช่นถ้าเราเป็นพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกและต้องทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับเราต้องให้ลูกของเราได้รู้จักพระเจ้าและถ้าเราเป็นผู้นำนมัสการเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะก็ต้องเตรียมดีๆ ถ้าเราเป็นนักอธิษฐานนะเราขอบคุณพระเจ้าอาทิตย์ที่ผ่านมาคริสตจักรแม่สาย ได้เปิดให้มีการรับสมัครนักอธิษฐานนะครับที่จะมาร่วมกันเป็นทีมนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราก็ขอบคุณพระเจ้าก็มีหลายคนที่สมัครเข้ามานะครับ นะพระองค์เลือกเขาพระองค์ทรงอนุญาตให้เขาสมัครเข้ามาแล้ว พระองค์ ให้ทำหน้าที่เนี่ยเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อคริสตจักรเผื่อพี่น้องและถ้าพระองค์มาพบเขาและเขากำลังทำอย่างนั้นนะครับพระองค์ก็จะพอพึงพอใจแล้วก็พระองค์ก็จะอวยพรเขา พระองค์จะทำให้เขาเนี่ยได้รับใช้ได้สูงขึ้นได้ดีขึ้น ได้งานที่ใหญ่ขึ้น นะเป็นโอกาสที่เราจะได้มีโอกาส ใกล้ชิดพระเจ้าที่พระองค์เปิดโอกาสให้เรารับใช้ในตำแหน่งที่สูงขึ้น นะเพราะว่าเราสัตย์ซื่อไงการที่เรารับใช้ตำแหน่งที่สูงขึ้นไม่ใช่หมายความว่าเรา จะโอ้อวดมากขึ้นหรือจะเป็นใหญ่กว่าคนอื่นไม่ใช่แต่เราจะรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงใช้เรา ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเชียร์เรานะครับเราเองควรจะต้องคิดบอกว่า เพราะว่าพระเจ้ามีวัตถุประสงค์สำหรับทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็พระองค์ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ให้ของประทานกับเราแน่นอนนะครับทุกคนมีอย่างน้อยคนละหนึ่งอย่างเพื่อรับใช้พระเจ้าเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน นะและเราจะจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น ขณะเดียวกันเนี่ยในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยจะต้องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสะท้อนถึงพระเมตตาคุณของพระองค์สะท้อนถึงพระเกียรติของพระเจ้า อันนั้นเป็นการรับใช้พระเจ้าเป็นการที่จะทำให้คนอื่นสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อที่จะเลือกเดินในเส้นทางของพระองค์แล้วต้องฉลาดในการที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และเราต้องฉลาดที่จะใกล้ชิดพระเจ้าเพราะว่าการใกล้ชิดพระเจ้าจะทำให้เราสามารถที่จะรับใช้พระองค์สามารถปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ถูกต้องได้ เรามีหน้าที่ที่จะรับใช้พระองค์หรือสำแดงชีวิตให้คนเห็นพระเจ้านะครับ หรือถ้ามันงานพิเศษมากขึ้นก็เช่นวันหน้าเราจะได้เป็นมัคคนายก วันหน้าเราจะได้เป็นคนสอนพระคัมภีร์วันหน้าเราจะเป็นคนสอนละวีวันหน้าเราจะนำกลุ่มเซลล์วันหน้าเราขึ้นไปนำนมัสการหรือ เราจะสมัครเข้ามาร่วมทีมอธิษฐานกับคริสตจักรหรือร่วมไปเยี่ยมเยียนกับผู้รับใช้พระเจ้า นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำและพระองค์ก็ตั้งบางคน ที่สามารถทำได้เพราะเขาทำและเป็นพระพรนะครับ ถ้าพระองค์มาแล้วก็พบคนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่พระองค์ทรงตั้งไว้และทำงานอย่างดีเนี่ยพระองค์ก็จะเลื่อนตำแหน่งของเขานะครับพระองค์จะให้เขาเนี่ยได้ ทำตำแหน่งที่สูงขึ้นงานรับใช้ที่ดีขึ้นเราขอบคุณพระเจ้านี่เป็นเกียรติและเป็นความหวังใจของเรา แต่ถ้าหากว่าพระองค์ทรงเลือกแล้วก็ตั้งบ่าวไว้หรือเป็นเราก็ได้สมมุติว่าพระองค์ทรงเลือกเรา ให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง นะแต่เราคิดว่า พระองค์ยังไม่มาหรอกพระเยซูคริสต์ยังไม่เสด็จมา แล้วเราเริ่มต้นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราทำสิ่งที่เราพึงพอใจเราไม่ชอบใครเราก็รังแกคนนั้นเราก็เหยียดหยามคนนั้นเหมือนกับบ่าวคนนี้ได้โบยตีเพื่อนบ่าวด้วยกันเพราะไม่พอใจ แล้วก็ เล่นสนุกกินดื่มอยู่กับพวกขี้เมา นะปนอยู่ในความบาปไม่สนใจงานที่พระเจ้าให้แต่รักสนุกแล้วก็มัวเมาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นเอง นะถ้าปัจจุบันนี้หลายคนก็ไม่สนใจในการรับใช้พระเจ้าเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยไปลงไปทุ่มกับงานฝ่ายโลกนะจริงๆไม่ได้ห้ามที่เราจะต้องเราจะต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยถ้าหากว่าเรามีความสามารถที่จะบริหารงานในงานของเราทำได้ดีผมก็เชื่อว่าถ้าเราเอาความสามารถนั้นความกระตือรือร้นอันนั้นมาร่วมรับใช้พระเจ้า เราก็จะสามารถทำได้ดีด้วยเช่นกันแต่ถ้าหากว่าบ่าวคนนั้นเนี่ยไม่คิดที่จะทำในส่วนของเจ้านายจะทำในส่วนของตัวเองแล้วก็หลงละเลงอยู่กับความสนุกสนานหรือพึงพอใจกับสิ่งที่โลกให้ พึงพอใจกับ การที่จะมั่งมีอย่างเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็รังแกคนอื่น ในวันที่พระองค์เสด็จมาเนี่ยนะครับ เวลานั้นที่บ่าวคนนั้นจะไม่รู้และไม่คิดเพราะว่าเขาประมาทและเขาไม่ได้ระวังตัว วันที่พระองค์มาพบ พระองค์จะลงโทษเขาอย่างหนัก ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยพระองค์จะขับไล่ให้คนเนี้ยไปอยู่กับพวกหน้าซื่อใจคดและที่นั่นมีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับและที่นี่เป็นภาพนี้เป็นภาพของการที่ตกในบึงไฟนรกนะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ไม่ได้เชื่อในพระองค์ไม่ได้รักพระองค์ไม่ได้เป็นคนของพระองค์ไม่ได้สนใจในงานของพระองค์เลย ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะหนุนใจเราว่า นะใน ชีวิตของเราทุกวันนี้นะปีใหม่เนี่ยเดือนมกราเนี่ยเราเริ่มต้น เราเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ หรือเป็นบ่าวที่ ทำตามใจตัวเอง เป็นบ่าวที่ชั่วช้า และคิดว่าพระองค์ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ได้แล้วเราไม่ใส่ใจ เราไม่จริงจังในพระเจ้า เราไม่สนใจว่าพระเจ้าจะสั่งว่าอะไร เราไม่สนใจว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองแล้วขึ้นไปรับใช้พระเจ้า ตามหน้าที่ที่พระเจ้ารับผิดชอบให้เรารับผิดชอบไง แต่เราเล่นแบบว่าเราคิดว่าเราไม่ต้องรับอะไรเลยก็เลยไม่ต้องรับผิดชอบอยู่โบสถ์เราก็ไม่ต้องรับงานอะไรเลยนะไม่อันนู้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบแต่จริงๆนั่นคือการปฏิเสธงานเป็นเหมือนบ่าวชั่วที่คิดในใจว่านายยังไม่มาเพราะนั้นยังไม่ทำรอให้นายมาก่อนแล้วก็ค่อยทำจะได้นายจะได้เห็นว่าเราขยันไง อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยพระเยซูพูดคำหนักมากนะครับคนนั้นจะต้องลงโทษอย่างหนักในข้อ51นะ เราต้องห้ามประมาทเราไม่รู้พระเยซูจะมาเมื่อไหร่หรือเราจะไปพบกับพระองค์เมื่อไหร่เราไม่รู้เราประมาทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราจริงจังในเรื่องพระเจ้าอยากให้เราจริงจังในการมีชีวิตแบบที่พระเจ้าพอพระทัยมากกว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะถูกขับไปให้ที่ที่มีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเขียวฟัน ซึ่งตอนนั้นใครก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นเป็นองค์เจ้านายองค์เจ้าชีวิตเป็นคนตัดสินเนี่ย ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาวันนี้พระคัมภีร์หนุนใจเราแล้วก็เชียร์เราเพื่อให้เราได้ใคร่ครวญว่า ในที่สุดเนี่ยเรา ควรจะมีชีวิต แบบนี้นะครับ คือเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อและฉลาด แล้วก็ทำอย่างนั้นตลอดเวลาตั้งใจทำเจ้านายไม่อยู่ก็ทำเพราะว่าเจ้านายกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เมื่อเจ้านายกลับมาเจ้านายพึงพอใจพระเจ้าเจ้านายจะอวยพรเขาแล้วเจ้านายจะให้เขาได้ดูแลสิ่งของที่มากขึ้นด้วย นะ ขอพระเจ้าเมตตาและช่วยเหลือเรานะครับ ให้เรา พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับเราอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระองค์ที่เตือนเราขอพระองค์ทรงยกโทษให้กับที่ผ่านมาถ้าหากว่าเราเป็นบ่าวที่ไม่สัตย์ซื่อแล้วก็ไม่ฉลาดด้วย เราเป็นบ่าวที่ชั่วช้าในบางครั้งเพราะว่าเรารังแกคนอื่นเราปฏิเสธงานของพระองค์เราชะล่าใจเราคิดว่าพระองค์ยังไม่มาเราก็เลยไม่ทำขอพระเจ้ายกโทษให้กับเราแต่ต่อไปนี้ขอพระองค์ทรงช่วยปีนี้ที่เราจะตั้งใจทำคนที่สมัครทีมอธิษฐานก็อธิษฐานอย่างจริงจังเพื่อพันธกิจของพระเจ้าจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ได้รับการชี้แนะที่มาจากพระองค์พี่น้องของเราที่ลำบากก็จะได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ผ่านการวิงวอนของพวกเขา ขอพระเจ้าช่วยให้เราร่วมกันรับใช้ในพันธกิจของพระองค์คนที่จะต้องดูแลครอบครัวก็ให้เขาสัตย์ซื่อแล้วก็มีสติปัญญาให้ครอบครัวทั้งหมดของเขาเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้งการงานด้วยขอพระเจ้าทรงช่วยขอบพระคุณพระองค์อวยพรเราเพื่อเราจะได้รับใช้พระองค์ได้ตลอดขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรเรานะครับและเมตตาเราทุกคนให้เราเป็นบ่าวที่ สัตย์ซื่อและฉลาดนะครับ สวัสดีครับ